เดินทางมาฮอดวันสุดท้ายเลยเนาะทุกคนวันอาทิตย์ ผู้ใดเกิดวันอาทิตย์พิมพ์คำว่าวันอาทิตย์เข้ามารัวๆให้แม่ขวัญเลย ขออนุญาตเนาะเปิดไพ่ให้กับคนวันอาทิตย์เนาะในอาทิตย์ที่สิบเก้าหาวันที่ยี่สิบห้าเดือนสองปีสองพันยี่สิบสี่นี้เนาะขอให้คนวันอาทิตย์ปังปริเย่เนาะให้มานมานเนาะอันใดที่ว่าแม่ขวัญเบาผิดพลาดอ่านไปตามหน้าไพ่ใส่คำเบาที่หุ่นแห้งเนาะเอ่อก็ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าต้องเจรจาต้องเจรไนเจรไนเนาะในคำปากคำเบาให้กับคนผู้ฟังเนาะในโลกออนไลน์นี่ให้มีความเข้าใจชัดเจนเนาะและก็มา ผู้ใดคนวันอาทิตย์พิมพ์คำว่าวันอาทิตย์เขามาหาแม่ขวัญได้เลยเนาะวันอาทิตย์เนาะ ขอวันอาทิตย์เด้อ วันสุดท้ายแล้วเนาะไพ่ใบทำอิฐของคนวันอาทิตย์เนาะ แปดถ้วยแปดถ้วยมาบอกว่าในช่วงเวลานี้เนาะคนวันอาทิตย์นี่เออเอาใจใส่ในหน้าเวียกการเงินการงานนี่สูงแต่ก็บ่ได้ดังใจเนาะเพิ่นบอกว่าในบางเรื่องเนาะที่ก็ทำอยู่กับอาจจะบ่ได้ดังใจที่เฮาวางแผนเนาะแต่ว่าคนวันอาทิตย์นี่จะได้เดินทางตอนค่ำตอนมืดเด้อถามว่าคนวันอาทิตย์เนาะประกอบอาชีพขายเครื่องขายอาหารเนาะโตลุงได้เนาะเพิ่นว่าเออขายยามกลางคืนได้เด้อเพิ่นว่าขายอาหารขายของกินจุบๆจิบๆเนาะเออขายปิ้งจอกปิ้งกินเนาะตำหอกหมากฮุงบ่ตามตอนนั้นนู่นนี่เนาะสามารถขายได้เนาะเพิ่นว่าและจะหมุนได้เนาะเพิ่นว่าคนวันอาทิตย์นี่เนาะจะได้เดินทางตอนค่ำเนาะจะได้ไปอยู่ในสถานที่บ่อนอื่นเลยก็จะได้เปลี่ยนหน้าเวียกเด้อเพิ่นว่าถามว่าเปลี่ยนหน้าเวียกถามว่ามีความเจริญบ่มีความเจริญเนาะแต่ว่าคนวันอาทิตย์ต้องมีจิตใจที่หนักแน่นเพิ่มเติมขึ้นเติมเนาะเพื่อวางแผนในการดำรงชีวิตเนาะในช่วงเวลานี้เนาะในอาทิตย์ที่สิบเก้าหาวันที่ยี่สิบห้าเนาะเดือนสองปีสองพันยี่สิบสี่ไผ่อยากบอกว่าคนวันอาทิตย์เนาะจะได้เปลี่ยนหน้าที่การงานหรือจะได้เดินทางกลับภูมิลำเนาเนาะเออเพื่อไปเยี่ยมยามอีพ่ออีแม่ได้เนาะเพิ่นบอกว่าในช่วงเวลานี้เนาะ ส่วนไพ่ใบที่สองเนาะเพิ่นบอกว่า Strength เนาะ Strength มาบอกว่าคนวันอาทิตย์นี่เป็นผู้ที่มีความอดทนเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งเป็นผู้ที่ว่ามีมานะสูงเนาะเพิ่นบอกว่าเป็นผู้หญิงเห็นบ่ ผู้หญิงเนาะผู้หญิงกับสิงโตหมายถึงว่าคนผู้นี้เนาะ Strength นี่มาบอกว่าคนวันอาทิตย์นี่ในกลางอาทิตย์เนาะเจ้าต้องใส่สติปัญญาในเขาในการแก้ไขให้ดีๆเนาะต้องใส่ความเยือกเย็นหรือว่าคนวันอาทิตย์เนาะอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวเนาะสร้างความเจริญในครอบครัวได้เนาะพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะเพิ่นว่ามีมีความเข้มแข็งเนาะเพิ่นว่า Strength มาบอกว่าคนวันอาทิตย์เนาะต้องมีความใจเย็นเท่านั้นอย่าสู่ใจร้อนเนาะถ้าใจร้อนความผิดพลาดจะเกิดขึ้นสูงเนาะเพราะว่าต้องวางแผนให้ดีๆเนาะต้องคิดตึกต้องคิดคิดซ้ายคิดขวาคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆเนาะและสิ่งที่สำคัญเนาะต้องปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์ในการดำรงชีวิตนี้ในการค้าขายเพื่อให้เขาชี้แนะแนวทางและแบ่งปันในหน้าเวียกให้เฮาเนาะในสิ่งที่เฮาบ่ฮู้และในสิ่งที่เฮาบ่เข้าใจเพราะว่าคนวันอาทิตย์เนาะต้องเป็นคนที่ว่าเยือกเย็นเท่านั้นจึงจะพิชิตขาความร้อนได้เนาะถ้าหากว่าคนวันอาทิตย์เนาะใจร้อนเนาะในการดำรงชีวิตในการตัดสินใจพรวดพลาดลงไปแล้วจะเฮ็ดให้หน้าเวียกนี่มีความ หลุดลอยเนาะจะบ่ประสบผลสำเร็จเนาะขอความเยือกเย็นให้คนวันอาทิตย์เด้อสเตนมาบอกว่าคนวันอาทิตย์เนาะจะผ่านพาอุปสรรคตัวนี้ไปได้เพราะว่าคนวันอาทิตย์นี่ ให้ใส่ความเยือกเย็นการที่ว่าอุปสรรคเขามาทาโถมเขามาเฮ็ดให้คนวันอาทิตย์นี่อ่อนล้าอ่อนเพลียเนาะแต่คนวันอาทิตย์นี่สร้างและเบิ่งสิ่งที่อยู่รอบข้างเพื่อมาเป็นแรงผลักดันเพื่อมาเป็นกำลังใจให้คนวันอาทิตย์ได้เนาะ ไพ่ใบที่สามเนาะจัสมินเนาะจัสมินมาบอกว่าไพ่นี่เนาะเป็นไพ่ ของการ พิพากษาเนาะการตัดสิน ปัญหาชีวิตหรือว่าปัญหาอื่นๆที่ว่าที่อยู่อ้อมข้างเฮาไพ่กรรมเวรอีกเบาอีกอย่างนึงเนาะจัสมินนี่เป็นไพ่ที่กรรมเป็นไพ่กรรมเวรเนาะถ้าว่าคนวันอาทิตย์เนาะเชื่อและศรัทธาในความดีปฏิบัติดีคิดดีสร้างดีทำดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเฮาถ้าว่าเฮาเฮ็ดในสิ่งที่บ่ดีเบียดเบียนคนอื่นความที่เฮาเบียดเบียนคนอื่นจะก็มาประคบอ่าประคบเฮาไว้เนาะและสิ่งที่สำคัญเนาะคนเกิดวันอาทิตย์เนาะไพ่แนะนำบอกว่าอยากให้คนวันอาทิตย์มันไหว้พระสูตรมนต์เนาะอุทิศบุญกุศลให้แก่สรรพสัตว์โลกเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเนาะที่ว่ากองของเกี่ยวเฮาอยู่เนาะที่ว่าดึงดวงเฮาอยู่เนาะบ่หลุดบ่พ้นจักเทื่อให้อุทิศบุญกุศลให้เขาเนาะเฮ็ดพระเวรพระเขาเวรไปเวรอยู่วัดก็ได้เนาะแล้วจากนั้นให้ไหว้พระสูตรมนต์เสริมสร้างบารมีด้วยตัวเองเนาะให้ตัวเองหลุดพ้นจากห่วงกรรมตัวนี้ให้ตัวเองหลุดพ้นจากวิบากกรรมเพิ่นบอกว่าสิ่งที่ดีๆสิ่งที่ใหม่ๆหากปฏิบัติได้ดีแล้วเจ้าจะผ่านไปเด้อเพิ่นบอกว่าความดีความงามที่เจ้าปฏิบัติจะซอยสร้างให้เจ้าเฮ็ดให้เจ้ามีความโชคดีในช่วงอาทิตย์นี้เจ้าจะมีปัญหาเข้ามาฮุกห้านหัวใจเจ้าแต่ก็บ่เป็นปัญหาเนาะขอให้คนวันอาทิตย์นี้ใจเย็นเด้อให้ใส่ความใจเย็นเข้ามาในการดำรงชีวิตในแต่ละมื้อเนาะอย่าใจร้อนถ้าเฮาใจร้อนความผิดพลาดมันจะเกิดขึ้นหลายอันหลายอย่างเนาะเพิ่นว่าในการดำรงชีวิตคู่ก็เช่นเดียวกันเด้อทุกคนเด้อไผอยากบอกว่าให้คนเกิดวันอาทิตย์นี้ใส่ชีวิตแบบความใจเย็นให้ตึกตองเนาะพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งอันนี้ก็ถือว่าแม่ขวัญก็ดีใจนำเนาะผู้ที่ว่าอ่าเข้มแข็งสร้างอนาคตให้กับตัวเองสร้างอนาคตให้แก่ลูกเนาะเพิ่นว่าและสิ่งที่สำคัญเนาะ มันไหว้พระสูตรมนต์เนาะอุทิศบุญกุศลและไพ่อยากบอกว่าถ้าว่าคนวันอาทิตย์เนาะผู้ใดเนาะอันนี้ขออนุญาตเด้อเบาตามหน้าไพ่เนาะหากผู้ใดผู้แม่แม่ผู้ใดเนาะอ่าได้ทำแท้งเนาะเออได้ทำแท้งเนาะไปเอาลูกออกอะให้ไปเว้นพระเขาเนาะอุทิศบุญให้เจ้าอ่าให้เด็กเด้อแล้วเจ้าจะผ่านไปแล้วจะกลับมาเฮือนเนาะหลังจากเฮ็ดพระเขาพระนามเว้นพระเขาให้ลูกให้เต้าอิหยังแล้วเนี่ยเนาะให้ไหว้พระสูตรมนต์เจาะจงบุญนี้ส่งให้แก่เด็กผู้เป็นลูกเฮาแล้วเจ้าจะผ่านพ้นไปด้วยดีเด้อ เฉพาะคนวันอาทิตย์ไพ่มันบอกจังซี่เนาะแม่ก็ต้องอ่านเนาะราชาดาบมาบอกว่า การไปกันมาเนาะในช่วงอาทิตย์นี้ให้ระมัดระวังเนาะเพิ่นว่าในให้ระมัดระวังการหกล้มเนาะการล้มการมื่นการเท้าเด้อทุกคนเด้อผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนาะให้ระมัดระวังดีๆในช่วงเวลานี้เนาะคนเกิดวันอาทิตย์ดวงโชคลาภลอยถามว่ามีบ่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าต้องออกเหือเทแห้งเท่านั้นจึงจะได้เงินก่อนกลับมาเนาะเพิ่นว่าในช่วงเวลาในคนวันอาทิตย์นี้อยากเปลี่ยนงานเนาะอยากเปลี่ยนสถานที่เนาะไผบอกว่าให้เปลี่ยนได้เลยเนาะเอาที่เจ้าสบายใจเนาะเฮ็ดแล้วดีเฮ็ดแล้วเจ้ามีความสุขให้เจ้าเฮ็ดเนาะเฉพาะคนวันอาทิตย์เนาะในช่วงเวลานี้เนาะสิ่งที่ระมัดระวังเนาะการเจ็บขาเนาะหัวเข่าเนาะหัวเข่าคอพับเด้อเออในขอนี่หัวเข่าคอพับของคนวันอาทิตย์เนาะให้ระมัดระวังดีๆหรือว่าบีแข้งปั่นเด้อทุกคนเด้อคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะให้ระมัดระวังการเงินในช่วงเวลานี้เนาะยังยังยังอยู่โตได้เด้อเพิ่นว่าเออประคับประคองไปได้เนาะแต่ว่าถามว่ามีหลายบ่ก็ยังเถื่อเนาะดวงการดวงการโศกลาภถามว่าดวงในการวัดดวงบ่มีเด้อประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนาะมีได้แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแหละแม่ขวัญแนะนำเนาะจากนาไผว่าบ่ให้ซื้อบ่ให้เสี่ยงเนาะแต่ว่าผู้ใดที่มักซื้อแม่ก็ห้ามบ่ได้เนาะในข้อนี้เพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นไพ่แบบนี้เนาะและการเลขหน้าไพ่เนาะเอาไปเสี่ยงดวงเนาะ มีเลขแปด เลขแปด และก็เลขสองเนาะมีเลขแปดและก็เลขสองเนาะซื้อเสริมดวงเนาะอย่าลืมเด้อสิ่งที่แม่ขวัญบอกเนาะหากว่าเป็นผู้หญิงเนาะเออที่ว่าเฮา มีลูกแล้วเฮาบ่พร้อมที่จะเอาเนาะให้พากันไปกับผัวเนาะพากันไปกับผัวไปเฮ็ดพระเขาเว้นอุทิศบางสกุล สูตรซักบางสกุลให้แก่ผู้เป็นลูกเฮาและจากนั้นมาเฮือนให้กราบหมอนไหว้พระสูตรมนต์อุทิศเจาะจงบุญนี่ให้ถึงลูกเฮาเนาะผู้ที่เฮาเอาออกแล้วชีวิตเฮาจะหลุดพ้นจากห่วงกรรมตัวนี้เนาะอันนี้คือคนวันอาทิตย์เนาะ